เอาละครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ 10 อันดับพิกัดแปลกๆวันนี้นะครับเราอยู่กับ 10 อันดับพิกัดสุดแปลกประเทศกัมพูชาฮะต้องขอบอกไปก่อนเลยว่า 10 อันดับในวันนี้นะครับจะไม่ได้เป็นการเรียงความแปลกจาก 10 ถึง 1 นะครับเพราะว่าจะสังเกตได้เลยว่าในประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับมีพิกัดที่ค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นความแปลกเนี่ยก็จะน้อยตามไปด้วยดังนั้นจะไม่ได้เรียงนะครับ แต่ว่าจะมีพิกัดอะไรที่ดูน่าสนใจเรามาเริ่มกันเลยนะครับ พิกัดที่ 1พิกัดที่1นะครับเรานะครับอยู่ในป่านะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงกัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยนะครับเราจะต้องขึ้นชื่อเลยคือปราสาทนะครับหรือแบบ เขมรโบราณนะครับแล้วก็มีคนใส่ชุดเหมือนจะเป็นชุดอินเดียด้วยนะครับมานั่งถ่ายรูปที่ปราสาทตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยว่านี่คือชุดของอะไรนะครับแต่มันดูเป็นชุดอินเดียที่เราเห็นผ่านตามากๆเลยหรือเขาอาจจะบอกว่าเป็นชุดของเขาก็ได้นะเป็นชุดวัฒนธรรมโบราณของเขาก็เป็นไปได้นะครับมีการถ่ายนู่นถ่ายนี่กันแต่ดูจากเขาดุงรังอะไรแบบนี้แล้วน่าจะเป็นคนอินเดียมาถ่ายทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลยนะครับพิกัดที่2พิกัดที่2นะครับเรานะครับก็ยังคงอยู่กับโบราณสถานกำแพงวัดอีกแล้วครับมันเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมจะได้ดูกันจุกๆเลยแล้วจะได้รู้ด้วยว่าทำไมกัมพูชาเนี่ยเขาถึงภูมิใจกับกำแพงวัดของเขาแท้นะครับเพราะว่าพิกัดครึ่งหนึ่งของวันนี้นะครับมีกำแพงวัดนะครับก็คือเป็นนครวัดโบราณอะไรแบบนี้นะครับเขาก็คงจะภูมิใจของเขาเพราะเขามีเยอะจริงๆฮะแล้วก็มีเด็กคนนี้ที่กำลังมองว่าเรากำลังถ่ายอะไรอยู่ประมาณนั้นนะครับที่นี่ก็ดู เป็นถนนลูกรังที่ดูห่างไกลมากๆเลยเนี่ยแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อันนี้มาดูอันดับที่3กันบ้างนะครับอันดับที่3เราก็ยังคงอยู่กับปราสาทอีกแล้วนะครับโอ้โหท่านผู้ชมต้องยอมรับด้วยว่าผมมาไม่ว่าจะกดพิกัดไปตรงไหนก็จะเจอแต่กำแพงวัดอันนี้วันนี้เราไม่ได้จัด10อันดับกำแพงวัดโบราณอะไรนะซึ่งการที่เราจะยืนยันว่าที่นี่คือประเทศกัมพูชาชื่อดูจากหมวกพี่ทหารคนนี้นะนี่จะเป็นทหารดูแลสักอย่างหนึ่งนะครับมองว่าเอ๊ะคนนี้เขาถือกล้องอะไรแปลกๆใช่ไหมล่ะแล้วด้านในเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นแบบว่าโบราณสถานกำแพงวัดนครวัดอู้ที่นี่คึกคักท่านเนี่ยมีร้านค้าเต็มเลยทำเล่นไปและที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเขามีรถนะครับเป็นรถเกวียนที่ผูกกับรถเครื่องไว้บ้านเราจะมีรถตุ๊กๆอะไรเงี้ยบ้านเขาจะเป็นแบบเกวียนผูกรถเครื่องแบบนี้จะเห็นได้ทั่วไปตามหน้ากำแพงวัดนะครับไม่รู้จะเรียกรถอะไรดีแต่เขามีเต็มเลยน่าสนใจมากๆเลยนะเป็นรถ3ล้อที่แบบจะแปลกหูแปลกตาชาวบ้านเรานิดนึงนะครับพิกัดที่4อันดับที่4นะครับเราก็ยังคงอยู่กับนครวัดอีกแล้ว <laughs> มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงไปแล้วมาสนใจเจ้าม้าตัวนี้ดีกว่านะครับเจ้าม้าตัวนี้ถูกผูกไว้ตรงนี้ครับนอกจากที่เขาจะมีรถ3ล้อแปลกๆแล้วเขาก็ยังมีม้าให้ขี่ด้วยนะครับคือเขาจะมีอยู่ตัวเดียวด้วยนะและตรงนี้นะครับก็มี ร้านค้าขายนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอ่ะภาพนี้เราน่าจะได้เห็นกันเยอะนะเป็นนครวัดที่ผมเห็นผ่านตาอยู่นะครับ นี่เนี่ยมันสวยนะครับมันดูสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนกัมพูชาน่าจะภาคภูมิใจนะครับพิกัดอันดับที่5อันดับที่5นะครับเราก็ยังคงอยู่กับนครวัดอีก ทีนี้รอบนี้นครวัดสองฝั่งเลยนะนครวัดทางนู้นก็มีแล้วทางนี้ก็มีซึ่งจะสังเกตได้เลยว่านครวัดนะครับเขาจะมีแบบลายเลยแต่ผมอยากจะเห็นจริงๆว่าลายไหนที่เขาชอบเอามาอ้างนะครับอ้างเคมแบบว่ากัมพูชามีมาเป็นพันปีแล้วเขาไม่มีเป็นพันปีแล้วอะไรเงี้ยนะครับแบบนี้หรอที่มันอยู่บนพื้นเนี้ยที่มันมีกิจวัตรอะไรเงี้ยหรอน่าจะอยู่เงี้ยคือเขาคงจะอ้างสิทธิ์ได้ทั่วโลกอะเพราะว่ากำแพงวัดเขาแบบมีอยู่ทั่วประเทศโคตรเยอะเลยอะผมไม่แปลกใจเลยที่เขาจะเคลมได้หลายอย่างนะครับเสียดายนะประเทศไทย ไม่มีนะครับจะได้เคลมเขา นะ <laughs> ฮะโอ้ คนนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไปพิกัดสุดแปลกอันดับที่6อันดับที่6นะครับผมให้ท่านผู้ชมเดาว่าถ้าเกิดผมหันหลังไปผมจะเจออะไรใช่ครับเราเจอ <laughs> นครวัดอีกแล้วทำไมมันเยอะจังวะแต่ที่แปลกตาเลยคือว่า ใช่ไหมมันเหมือนชุดสบายไทยเลย ใช่ไหมหรือว่าประเทศเขาก็มีเหมือนกันแหละเนอะ ที่นี่ก็เป็นนครวัดแบบนี่น่าจะเป็นนครวัดอันเดียวกันนะแต่คนละมุมแน่ๆเลยหรือว่าเขามีแค่ที่เดียวแล้วว่าเป็นคนละมุมวะ ผมก็แบบมาหาพิกัดมาเรื่อยเลยนะครับอันดับที่7นะครับเรานะครับรอดพ้น จากนครวัดแล้วเย่นะครับก็เป็นเมืองนะครับในประเทศกัมพูชานะครับนี่กำลังมีการก่อสร้างอยู่แต่ว่าที่สำคัญที่น่าสนใจเลยคือชิงช้าสวรรค์นะครับที่เขาเคลมว่านี่คือชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในกัมพูชานะครับเขาว่างั้นนะครับมันสูงสุดเพราะว่าไอ้ วัดใจดีป่ะไอ้ที่มันแหลมขึ้นไปเนี่ยถ้าเกิดมีใครสูงกว่านี้ใช่ป่ะเขาก็จะต่อให้ยาวๆนี้สูงขึ้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นสูงที่สุดในกัมพูชาจริงๆฮะจะไม่มีวันแพ้ด้วยเพราะต่อเข้าไปเรื่อยเขาไม่ได้นับเขานับจากไหนเขานับจากสุดตรงนี้ใช่ไหมนับจากเสานี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนะผมหนีไปขนาดนี้ก็ยังจะเจอกำแพงวัดอยู่ในป้ายโอ้นี่เขาภูมิใจเรื่องแบบว่านครวัดของเขาจริงๆนะจะไม่ให้ภูมิใจได้ไงมันอยู่ในธงชาติของเขาเห็นไหมเถอะพิกัดสุดแปลกอันดับที่8อันดับที่8นะครับ จะไม่ใช่นครวัดแล้วแต่เป็นวัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ที่น่าสนใจเลยก็คือมันถ่ายติดรถ Google Street View ตรงนั้นฮะนี่ฮะรถ Google Street View น่าจะมาจอดนะครับแล้วก็ถ่ายภาพนี้ป่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะซึ่งด้านในเนี่ยมีอะไรอยากเข้าไปดูเหมือนกันนะเราเข้าไปดูว่ามีอะไรจะบอกนะเข้าไปเจอนครวัดอ๋อไม่ใช่ <laughs> ตกใจหมดนึกว่าเข้ามาจะเจอนครวัดพิกัดสุดแปลกอันดับที่9มาถึงอันดับที่9แล้วนะครับเรามาดูอะไรที่เป็นศาสนาพุทธกันบ้างนะครับอย่างพระนอนนะครับพระนอนอันนี้ดูน่าสนใจนะเป็นพระนอนที่แกะสลักมาจากหินทั้งก้อนปะไม่มั่นใจว่าหินทั้งก้อนหรือว่าเป็นเหล็กที่เอามาทำแนบกับหินนะครับแต่ว่าน่าสนใจแล้วแหละอยู่บนผาหินนะครับเป็นปางพระนอนนะแล้วก็มีตู้บริจาคคล้ายๆที่ประเทศไทยเหมือนกันครับแต่ว่าทางเดินแคบมากเลยนี่ครับโอ้โหอยู่บนเขาสูงเลยเนี่ยสูงริ้วเลยนะครับว้าวโอ้โหเนี่ยแกะสลักจากหินก้อนนี้ขึ้นไปเป็นพระนอนเหรอที่นี่น่าสนใจนะเนี่ยนอกจากนครวัดเนี่ยเขาก็ยังมีที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ด้วยนะเพิ่งรู้พิกัดสุดแปลกอันดับที่10นะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมดูมีหัวกะโหลกมนุษย์นับร้อยอยู่ที่นี่นะครับมีการจัดแสดงแบบแยกหัวกะโหลกด้วยแล้วก็มีเศษกระดูกวางอยู่ตรงนี้เยอะมากๆถามว่าที่นี่คืออะไรที่นี่นะครับคือพิพิธภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับการฆ่าเผ่าพันธุ์นะครับก็คือ ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาไม่ค่อยจะมีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองผมพูดอะไรมา ที่เขามีวัฒนธรรมโบราณตั้งแต่พันปีของเขามาเนี่ยนะครับก็ ได้สูญหายไปช่วงที่เขาโดนพันเนี่ยครับคนตายไปประมาณ 1.5 ถึง 2 ล้านเลยนะครับตอนที่ เขมรแดงอะไรแบบนี้นะครับเขียนว่าเขาเอาคนมาทำแบบนี้ดูดินอนเรียงกันแล้วก็มีคนตายแบบเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีรายชื่อคนที่ตายในปีนั้นนะครับทำให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาแบบว่าอะไรต่างๆเนี่ยที่วัฒนธรรมที่เขามาสืบทอดกันมาเนี่ยครับสูญหายไปเยอะเนื่องจากการเผ่าพันธุ์แบบนี้นะครับมันเป็นอาชญากรรมโลกเลยนะครับก็คือมีอยู่ทั่วโลกครับและนี่ก็คืออีกสถานที่หนึ่งที่เคยเกิดเรื่องนั้นขึ้นนะครับถ้าเกิดอยากดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยนะครับลอง search เลยว่าเหตุการณ์เขมรแดงอะไรน่าจะมีให้ดูใน YouTube มากมายนะครับยังไงก่อนดูก็เตรียมใจกันไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากๆเลยนะครับเอาละท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ10อันดับสุดแปลกที่ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ในประเทศกัมพูชาแล้วก็เราจะได้รู้แล้วนะครับว่าทำไมประเทศกัมพูชาก็ถึงภูมิใจกับนครวัดของเขามากมายเพราะว่าเขามีนครวัดแบบนี้เยอะจริงๆนะครับเขาจึงอ้างอิงไปเรื่อยเฉยเลยนะครับยังไงก็ดูกันเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าไปดราม่ามากมายนะครับถึงมันจะมีเยอะก็เถอะครับเรื่องดราม่าเนี่ยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับรายการจัดอันดับพิกัดรอบโลกวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีจ้าบ๊ายบาย